ช่วงของกระทรวงสาร คือจะไม่ได้ในกลุ่ม
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับแม่กบพาจวดเด้อจ้า มื้อนี้เฮามีหยังบัดนี้ มีหยัง มีหยัง มื้อนี้แม่กบสิมาก้อยข้าวปุ้นให้เบิ่งจ้า มื้อนี้สิมาก้อยข้าวปุ้น ก้อยข้าวปุ้นบ้านๆ เฮาเนาะ ก้อยใส่ปลาทูจ้ะ มีหยังแน่ อันนี้มีน้ำซุปเนาะจ้ะเนาะ น้ำซุป อันนี้มีน้ำซุป ใส่รสดีหน่อยนึงจ้ะ น้ำก็ได้เป็นแบบนี้ นางเอกของเรา มีข้าวปุ้นจ้ะ ข้าวปุ้น อันนี้ปลาทูทอดแล้วแกะแล้วจ้ะ มีผักจ้ะ ผักถั่วเนาะ อันนี้ชะอมจ้ะ อันนี้หอมเปรย์ <laughs> หอมเปรย์ หอมเปรย์ บักนาวจ้ะ บักนาว บักนาว อันนี้บักพริกจ้ะ พริกหั่นแล้วก็พริกตำจ้ะ พริกผงนี่ พริกผงเหลือส่ำนี้ ลืมซื้อพริกผงพี่น้องจ๋า มีส่ำนี้ ใส่ส่ำนี้เนาะ เอาจวดๆ กัดพริกกินกับเนาะ เอามา เฮามาเริ่มยำบัดนี้มา อันดับแรกเนาะ ใส่เป็นน้ำซุปแล้ว ใส่เป็นน้ำซุปแล้ว เราก็ใส่น้ำปลา ใส่ อย่าเพิ่งหลายเนาะ เอาว่าให้มันอัน พอได้ซิมก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อยากกินก้อยข้าวปุ้นจ้ะ อยากกินก้อยข้าวปุ้นกับเพื่อน ปลาแดก จักปลาแดกอีหยังเด้อ บ่บอกกาได้บ่ หอม หอม หอมขนาด ใส่บักพริกเลยเนาะ ใส่พริกไปเลย บ่เผ็ดบ่จวดแม่กบบ่กิน ใส่พริกไปเลยจ้ะ พริกแดงหั่น พริกแดงหั่นไปเลย มือกล้องกลืนน้ำลายจ้ะ <laughs> ใส่บักนาวบัดนี้พี่น้อง ใส่บักนาว เป็นแต่พอได้เฮ็ดขายว่าจ้ะพี่น้อง แม่กบอยากกินก้อยข้าวปุ้น ก็เลยเป็นเอกฉันท์ว่าจัดก้อยข้าวปุ้นกันว่าซั่นเด้ ล้างมือแล้วเด้อ <laughs> ล้างมือแล้วเด้อนี่ ต้องแบบเปรี้ยวๆ จักหน่อยนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าขาดอันหอมแดงเนาะ ขาดหอมแดง หอมแดงลืมซื้อจ้ะ ใส่หัวหนึ่ง ให้อภัยแหน่เด้อ ขาดหอมแดงจักหน่อย อันนี้หอยเฮาจั่งเอา มีอันน้ำจิ้มกินกับอยู่จ้ะ เอ้า ใส่ล่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยอยู่ใส่ล่ะ แป๊บหนึ่งเด้อ แป๊บหนึ่งเด้อ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย อื้อหือ บ่ได้เด้นี่จ้ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยจ้ะ ใส่หลายแซ่บหลาย ซิมมันก่อนเนาะ ซิมมันก่อน จักหน่อย จักหน่อย เพราะว่าอันข้าวปุ้นมันสิดูด ข้าวปุ้นมันสิดูดเนาะ ใส่ข้าวปุ้นเนาะจ้ะบัดนี้ ข้าวปุ้นโลหนึ่ง ก้อยข้าวปุ้น ใส่เบิดเลยเนาะพี่น้อง กดเลย กด กด มาจ้ะพี่น้อง บัดนี้ ก้อยข้าวปุ้นแล้วแล้วจ้ะ ผักมีหยังแหน่ ผักมีหยังแหน่ มะระ ยำพวดๆ แซ่บๆ จ้ะ ไปพ้ออยู่ตลาด 20 บาทจ้ะ 20 บาทได้อันปลาหมึกไข่เนาะ ปลาหมึกไข่ ปลาหมึกไข่จานหนึ่ง อู้ นี่จ้ะ ปลาหมึกไข่จานหนึ่งเลย แซ่บๆ หอย ต้มหอย ผักนี่หลายหลายจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเอายกให้เบิ่ง สิกินเบิดบ่ ซื้อมาหนานหนึ่ง <laughs> ซื้อมาหนานหนึ่งพุ้นน่ะ มาบัดนี้จ้ะ มากินเด้อ ก้อยข้าวปุ้นจ้ะ ก้อยข้าวปุ้นแม่กบพาจ้วดจ้ะ มากินเลยเนาะ ใส่ซ้อน โอ้ ซ้อนก็เลยจะเป็นอันผู้ดีเนาะ แม่กบก็ใส่มือจั่งแซ่บเนาะจ้ะเนาะ ซิมเบิ่งก่อน เฮ็ดเองแซ่บเอง ปลาหมึกไข่ ปลาหมึกไข่ ลวกจ้อย น้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ นะจ๊ะ แซ่บบ่จ้ะ
แซ่บ
มากินกับเพื่อนจ้ะ เอื้อยฮักเอื้อยแพงนี่แหละจ้ะ มาหาเพิ่น ก็เลยมันก็เลยชวนกิน คิดเมนู แล้วก็กินก้อยข้าวปุ้นบ่ ก็เลยว่า เนี่ยเฮ็ดให้เพิ่นกิน หวาน หวานจ้วยๆ เอาเลย ครับ อันนี้ยังแบบๆ <laughs> ใส่ปลาทูจ้ะ ปลาทูชิ้นใหญ่ๆ ปลาทูทอดจ้ะ มา ห่อนำ เอาพริกใส่ห่อแซ่บๆ <laughs> ซื้อหอยมาจากตลาด หอยเชอรี่จ้ะ หอยเชอรี่ น้ำจิ้ม แบบ เผ็ดบ่ จวดบ่ บ่ได้
จวดจวด
ครับ นี่จ้ะ แม่กบสิใส่อันชะอม ใส่ชะอมนำเลย แซ่บ เดี๋ยวใส่ หอมชะอม กินกับตำบักหุ่ง กินกับอันก้อยข้าวปุ้นจ้ะ หอมแซ่บ บีบใส่เลย หูดใส่เลย มันก็จั่งอันแม่ดุจดิวนะจ๊ะ ดุจดิวแม่เพิ่นเฮ็ดเป็นตาแซ่บตาแซ่บ เบิ่งเพิ่นจ้ะ ติดตามเพิ่น ก็เลยจะกินคือเพิ่นติดใจเลยจ้ะ อย่าไปฮาใส่กันเด้อ <laughs> ฮาใส่กันบ่ดีเด้อจ้ะ บ่ดี บ่ดี <laughs> นี่จ้ะ เพิ่นกินจั่งซี้แหม แซ่บแซ่บก็เลยกินคือเพิ่น เพิ่นน่ะใส่มือเลย มาละ เอาทิชชู่ นี่ค่ะ ถั่ว ถั่วฝักยาวมันใส่ สองไม้สองมือ <laughs> ใส่ส้ม จวดบ่ แซ่บบ่
จวด
จวดเลยนะ
แซ่บแซ่บ
เหงื่อแตกเลยอัน ผู้ร่วมวง
เจอลูกโดด
เจอลูกโดดเนี่ย เหงื่อแตกเลย เข้ากันอีหลีเด้อจ้ะ ว่าเพิ่นกินเพิ่นแซ่บเนาะ ม่วน ปลาทู หอม มันหอมจ้ะ บิดใส่เลย กัดเรื่อง หวาน หวานดีดีจ้ะ มือถนัดสุด <laughs> มืดเร็วๆเนาะ เพราะว่าสิมีอันพายุมาบ่ฮะ หมึก หมึกไข่ 6 โมงแล้วนะ อุ้ย มันเผ็ดแล้วมันหยุดบ่ได้ หอมปลาทู หอมปลาทูทอดนะ แม่กบมาบ้านเพื่อนจ้ะ บ้านเพื่อนสาว เป็นรุ่นเอื้อย แต่ว่าฮักกัน เป็นเอื้อยฮักเอื้อยแพงเป็นเพื่อนกันจ้ะ เรียนสมัยเรียนอันห้องนำกันจ้ะ สมัยเรียน ปวช ปวส จ้ะ คือเศร้าแล้วนะไป จวด <laughs> จวดเลยจ้ะ ให้ชะอม ไปเรื่อยๆ ให้ชะอม ที่กับ โอ้ อมลองมึงนะจ้ะ แซ่บๆ เลิศใส่เลย แซ่บ พริกเผ็ดคัก สุดยอด สะใจ แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง จ้า ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะจ้ะเนาะ แม่กบก็สิได้ขับรถมาบ้านนำจ้ะ มาหาเพิ่น มาหาเพื่อน ย่านมันค่ำ ค่ำทางจ้ะ มาหาเพิ่น ห่างกันประมาณ 30 กว่าโลจ้ะ พากันเฮ็ดก้อยข้าวปุ้นกินกัน คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่กบแหน่เด้อจ้ะ เป็นกำลังใจให้แม่กบแหน่เด้อจ้ะ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก่อนไผเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะที่เข้ามารับชม คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ